สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวโรงเรียนที่เราสร้างเองกันนะคะ ทุกคนก็เราใช้เวลาสร้างไปทั้งหมด 1 วันเต็มๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปรีวิวกันเลยนะคะ ทุกคน โรงเรียนนี้ที่เราสร้างนะคะ ตั้งชื่อว่าโรงเรียนธนุธรรมวิทยานะคะ ทุกคน โรงเรียนธนุธรรมวิทยานะคะธนุธรรมก็แปลว่าความดีนั่นเองนะคะ ทุกคนใฝ่ดีอะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นโรงอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะเก้าอี้สำหรับทานอาหารนะคะ แล้วก็มีเป็นห้องครัวนะคะ เอาไว้ทำอาหารประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เราจะตกแต่งบริเวณรอบโรงเรียนไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันเต็มหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันบรรจุได้ทั้งหมด 340 เฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนตรงนี้นะคะ จะมีเป็นเสาธงนะคะ เป็นของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ยืนเคารพธงชาติอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ มาดูอาคารแรกกันเลยนะคะ แล้วก็โรงเรียนแห่งนี้นะคะ เป็นอาคารชั้นเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นอาคารแรกเลยนะคะ จะเป็นห้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นห้องป.1 นะคะทุกคน แล้วก็โรงเรียนเนี้ยนะคะ เป็นโรงเรียนประถมนะคะ ทุกคน นี่เป็นห้องป.1 ภายในห้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นภายในห้องทั้งหมดนะคะ ทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีแค่โต๊ะนักเรียนนะคะ แล้วก็ตู้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปดูห้องป.2 นะคะ อันนี้เป็นห้องป.2 นะคะ ถัดมานะคะ ก็ภายในห้องก็เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องป.3 นะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นห้องป.4 นะคะ ทุกคน นี่อุ้ยนี่นะคะ ทุกคนห้องป.4 ส่วนตรงนี้นะคะเป็นห้องป.5 นะคะ เราก็ไม่ได้เอาเก้าอี้โต๊ะนักเรียนมาตกแต่งนะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันไม่พอนะคะ สมมุติว่ามันมีโต๊ะนักเรียนแล้วกันนะ แล้วก็ห้องป.6 นะคะ ทุกคน ส่วนอาคารนี้เรามาถึงอาคารที่2แล้วนะคะ มันเชื่อมต่อติดกันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นห้องพักครูนะคะ ทุกคน นี่ห้องพักครู ประมาณนี้เลย ห้องพักครูเป็นโต๊ะสำหรับให้ครูนั่งทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องผู้อำนวยการนะคะ ก็คือผอ.โรงเรียนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ มันติดกันนะทุกคน เราก็แบ่งห้องไว้หมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน ห้องคอมพิวเตอร์จะบอกว่ามันโล่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์มันไม่พอแล้วนะคะ ก็ตกแต่งได้แค่นี้เองนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือห้องคอมนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนอันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือห้องสมุดนั่นเองนะคะ ทุกโรงเรียนต้องมีห้องสมุดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องสมุดนะคะ นี่จะเป็นที่นั่งของบรรณารักษ์นะคะ หรือว่าคุณครูประจำห้องสมุดนั่นเองนะคะ แล้วก็เหลือที่สุดท้ายที่เรายังไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เราเดินแบบเฉียงมานิดเดียวนะคะ ห้องน้ำจะมีเป็นทางลงไปด้านหลังโรงเรียนนะคะ มีทางลงทั้งหมด3ทางนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีเป็นสุขาหญิงกับสุขาชายนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็สุขาชายนะคะ ทุกคน ถ้ากระตุกนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือ ID ของโรงเรียนนี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเอาไปรีวิว หรือว่าเอาไปแจก ID ให้กับ ทุกๆคนนะคะ ก็ให้เครดิตช่องเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็สร้างค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ไปประกอบละครสั้นได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย